ถ้าเต็งพาเขาไปเที่ยวนะให้สองน้ำ
จริงเหรอ
เออ
เก็บเสื้อผ้าทำไมครับ หืม โอ้ยทุกคนดูเราจะย้ายออกจากห้องนี้แล้วมีคนร้องไห้
เขาจะไปอยู่บ้านหลังใหญ่
เอ้า
บ้านเขาหลังใหญ่
อื
กว่านี้
ม คิดถึงที่นี่ไหม
ไม่ที่นี่หลังเล็กหลังเล็ก
เก่า ไม่เชื่อ
บุมมาของหน่อยดอก
ให้สั้น
แสบตาแสบตา
วันนี้เป็นคืนที่เราเก็บของนะสภาพยังไม่หมดนี่คงคิดถึงห้องนี้แหละครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นห้องที่เราส่วนมากก็จะถ่ายคลิปกันที่นี่
ห้องที่เรากันห้องที่เรากัน ก็น่าสภาหลายโตหลายหลายถุง
เอ้า ดี
นี่นี่นี่
ปื ด
บายบายสารคามเด้อ
เอ้าไม่ร้องไห้แล้วเหรอ
ไม่
เอ้าว่าจะพาไปย้อมใจหน่อยคืนนี้ไปเที่ยวผับไหมล่ะ
ไป เดี๋ยวพาเข้าไปไหม กินเหล้าเมาเมาแล้วก็อ้วกแตก
เอ้า เอ้าเดี๋ยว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 ก่อนที่จะไปเที่ยวผับต้องมีข้อแลกเปลี่ยนถ้าชวนไปเที่ยวผับคืนนี้เอาให้ไหมล่ะหนึ่งน้ำอ่ะ
สองน้ำสองน้ำ
ไปเที่ยวกลับมาสิ
แมนกระเทียวกับมาก่อน
ไปยังคือแบบเอาก้อนไปน้ำนึงเที่ยวกลับมาน้ำนึงไปบ่ไปยัง
บอ ต่อกันเลยสองน้ำต่อกันเลยสองน้ำ
ไปยัง นี่วันนี้เนาะอุ้ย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 แต่งตัวเสร็จแล้ววันนี้อุ้ยอุ้ยปืนนึงคือบ่เป็นยังซี่วะปืนนึงสุดอย่างมือนึงอ่ะ
มันสุดวันเกิด
เอ้าอันนี้สุดอย่างนี่โอ้โห
แล้วนี่ชุดไปเที่ยวอันนี้มันเป็นกางเกงกับโปรงนะเนี่ยนี่เป็นกางเกง
อุ้ย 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 โอ้ย
เนี่ยเป็นเสื้อเกาะอกน่ารักน่ารักนี่เห็นไหมเนี่ยมีนมด้วยหมดตัวเราเนี่ยประมาณสองแสนนะคะ
อุ้ย อุ้ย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  โอ้ยสองแสนเงิน
สองแสนกีบ
เจอกันคืนนี้อุ้ย
เฮ้ยก่อนนอนมึงว่าจังไหน
ไปครับวันนี้เราจะพาแฟนเราไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตากินเหล้าอุ้ย
ว้ายใช่กินน้ำโคก
เอาเหรอลืมสัญญาที่ให้ไว้หรือยังตอนกลางวันน่ะ
ยังยังเตือนว่าสองน้ำ
โอ้ย อ่ะอ่ะ
อ๋อแม่ห้างน้อยเนี่ยแม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อยมาเด้อเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีละเป็นอย่างนี้นะจ๊ะป้อนและสิจอ
เอาเอาเอา เอา เอา
จอ
เอาอารมณ์ข้าง
ได้วิซีแล้วก็ขนมแล้วก็
เอาเสื้อมายังพี่ซี
กินให้นอนหลับสบายดี
เอาแสดงว่าเมาตินี่
ไม่ได้เมาแต่ว่ามันบ่คือเก่า
เฮ้ยเมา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  โอ้กี่นิ้วกี่นิ้ว
ศูนย์ศูนย์
กี่นิ้ว
สอง
โอ้เฮ้ยเมื่อกี้ดี
หนึ่ง
เฮ้ยเอาดูซ้ายหรือขวาโอ้
แปด ซ้าย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอาไปตอนนี้แกอีกที
ยังไม่แกะขายทุกอย่างก่อนขายทุกอย่างก่อนแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่ง้อยรายวัน
นี่อารมณ์ข้างเนี่ยเฮ้ยลืมยังเฮ้ยอะไรสองน้ำสองน้ำอ่ะ ก่อนไปเที่ยวผับเต็งบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าถ้าเต็งพาเขาไปเที่ยวนะเขาจะให้สองน้ำสองน้ำ
โอ้ ได้เอานี่ออกเอานี่ก่อนเอานี่ออกก่อนนะ
ฮะ ไม่เอาออก
เอานี่ออกก่อนนะอืมโอ้ชุดมันได้ว่ะ
โอเค มา
อุ้ยอุ้ยเอาจริงเหรอ
เออ
จริงเหรอเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
เกรงใจคุณแฮเกรงใจคุณแฮ
เอา เอา
โอ้ยวันนี้เรามีเพื่อนเอาแบม
มาได้ไงเนี่ย
เกรงใจเอียงเกรงใจเอียง
เกรงใจตัว
สองน้ำ
เออ
น้ำโคกดีในตู้เย็นนี้เพื่อนมันคิดไปไกลนะคะทุกคนภาษาน้ำโคกกับว่าเกรงใจกูแน่พะนะ
เอา เอาไม่ เอาเอาเอาเดี๋ยวน้ำโคกไงไปนอนลงมือหนึ่งอ่ะ
งงเลย อ๋อนอนกินน้ำโคกตัวเนาะคนเมาเราไหม
เอาสิ เอาดิ
นอนกินเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหนไหน
สองน้ำหมายความว่าสองแก้ว
แสดงว่านอนกินน้ำโคก
เออนอนกินน้ำโคก
โอ้